สวัสดีจ้า พบกับช่อง Chollada Channel แนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยจ้า วันนี้แอดมินมีแนวทางพ่อน้ำเพชร บัวคำศรี แอดลือลั่นสนั่นเมือง แนวทางแม่น้ำหนึ่ง อีกหลายสำนักหลายอาจารย์ มาชมกันเลยจ้า ค่ะ เรามาเริ่มดูแนวทางของแอดร้านทองนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ล่างเม็ดเดียวให้มา 56 ต่อด้วยแนวทางพ่อน้ำเพชร งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 3 ตัว 975 777 765 597 379 ชุด 2 ตัว 56 35 85 ต่อด้วยแนวทางวิ่งหาความสำเร็จ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุดบน ชุด 2 ตัวให้มามี 25 26 28 56 58 68 ต่อด้วยแนวทางแอดลือลั่นสนั่นเมือง 16 ชุดกำลังดีนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุดบนล่าง ชุด 2 ตัวให้มามี 82 83 84 87 52 53 54 57 12 13 14 17 92 93 94 97 ต่อด้วยชุดเต็มล่างเน้นๆ ของแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ชุด 2 ตัวมี 11 12 16 18 51 52 56 58 81 82 86 88 91 92 96 แล้วก็ 98 นะคะ ทีนี้เรามาดูชุดตัดแอดลือลั่นนะคะ ล่างเน้นๆ ให้มามี 56 86 แล้วก็ 88 นะคะ พิจารณาดูจ้า ซึ่งแอดลือลั่นสนั่นเมืองก็หลุดมาแล้วหลายงวดเหมือนกันนะคะ ต่อด้วยแนวทางคู่โต๊ดบน งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 2 ตัวมี 27 28 มาต่อกันที่แนวทางแอดดุยพลัน งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุดเต็มนะคะ ชุด 3 ตัวให้มามี 381 391 383 393 385 395 ตัวเน้น 3 ตัวเน้นไปที่ 385 395 ชุด 2 ตัวมี 81 83 85 91 93 95 ตัวเน้น 2 ตัว เน้นไปที่ 85 กับ 95 นะคะ ชุดพิเศษ 3 ตัว 195 159 มาต่อที่แนวทางแอดคมชอบส่วนตัวนะคะงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุด 3 ตัวให้มามี 851 293 ทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางแม่น้ำหนึ่งนะคะ บริจาครถตู้ให้กู้ภัยนะคะ ทะเบียนรถ 4406 จับคู่มี 44 60 06 ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้คอหวยทุกคนได้ชมกันจ้า ข้อมูลทั้งหมดล้วนแต่เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ เลขมีเข้ามีหลุด ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆไปด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า